สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันใน AskMe นะคะ กระแตและก็ข้าวปุ้นมาประจำการเช่นเคยค่ะสำหรับ EP นี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าเราจะเตรียมการเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยควรจะต้องลงทุนอย่างไร ซึ่งจริงๆ อันนี้มันเป็นคำถามจากทางบ้านด้วยนะข้าวปุ้น เดี๋ยวพี่ขออนุญาตอธิบายรายละเอียดที่ทางบ้านส่งมาให้ก่อนแล้วกันเนาะว่าเขาให้รายละเอียดอะไรเรามาบ้าง เกริ่นนิดนึงนี่เป็นปัญหาของที่ถามถึงครอบครัวแล้วกัน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปกติมีสิทธิ์รักษาพยาบาลกับที่ทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าในเดือนกันยายนปีนี้สิทธิ์ในการเบิกค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันจะถูกลดลงในบางโรงพยาบาล ซึ่งเผอิญเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณหมอประจำอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนโรงพยาบาลในการที่จะรักษา เลยเกิดมาเป็นคำถามนี้ว่า ถ้าจะลงทุนมาเพื่อจะหาเป็นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันต้องลงทุนยังไงบ้าง ต้องเอาไปลงทุนในกลุ่ม healthcare หรือเปล่า เพราะว่าผลตอบแทนค่อนข้างล้อไปกับค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น คิดว่าเหมาะสมไหมครับปุ้น
โอ้คำถามนี้เรื่องของการจัดพอร์ตค่ารักษาพยาบาลจริงๆมันมีประเด็นที่ปุ้นคิดว่า มีผลแล้วกันกับการจัดพอร์ตอะอยู่ประมาณ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ
มา
คราวนี้ต้องมาดูก่อนว่าพอเราจัดพอร์ตเพื่อสู้กับค่ารักษาพยาบาลก็ต้องมาดูว่าแล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันเฟ้อหรือมันโตปีหนึ่งเท่าไหร่อย่างไรจากการที่ปุ้นไปทำตัวเลขมานะคะซึ่งอันนี้เคยทำคลิปเป็นคลิปภาพเต็มเอาไว้ก่อนหน้าเรื่องของเงินเฟ้อเงินเฟ้อบ้านเราอ่ะพี่เฉลี่ยแบบยาวๆเลยนะเก็บเท่าที่แบบมีข้อมูลอ่ะเงินเฟ้อโดยทั่วไปมันจะอยู่ที่ประมาณ 2%
อ่าฮะ
อันนี้คือเงินเฟ้อค่าใช้จ่ายทั่วๆไปอะไรเงี้ยประมาณ 2% คราวนี้ถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลมันจะไม่ใช่ 2% พี่แต่เดาพี่แต่เดามันจะคูณเท่าไหร่พี่ว่ามันคูณเท่าไหร่
นี่ พี่ถ้าเป็นพี่พี่เติมศูนย์ข้างหลังสองให้เลยอ่ะ
เฮ้ย นั่นก็เยอะไป
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
นั่นก็เยอะไปนั่นก็เยอะไปมันประมาณ3เท่า ตัวเลขเงินเฟ้อปกติเท่าไหร่เนาะค่ารักษาพยาบาลอ่ะคูณ 3
เป็นสาม
ถ้าเกิดใครมีลูกนะคะการศึกษาคูณ2อันนี้เป็นแบบตัวเลขคร่าวๆที่พอให้เราเอาไปคำนวณต่อได้เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันก็จะเฟ้ออยู่ที่ประมาณปีหนึ่งประมาณ 6% เนาะ คูณ3เท่าสำหรับค่ารักษาพยาบาล 6% และเซ 6-8% ละกันอะสมมติว่าแบบเป็นช่วงกว้างๆมันขึ้นอยู่กับเราไปรักษารูปแบบ
โอเค
การรักษาแบบไหนด้วยนะเอกชนรัฐบาลโรงพยาบาลไซซิ่งแบบไหนที่เขามีนวัตกรรมมากน้อยแค่ไหนอ่ะอย่างวันก่อนอ่ะช่วงนี้ปี64นะคะที่เราทำข้อมูลกันทราบมาว่าโรงพยาบาลใหม่แบบบางที่ในกรุงเทพพี่ที่เพิ่งตั้งใหม่อ่ะที่แบบดังๆหน่อยนะแล้วก็แบบอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็โรงพยาบาลตั้งใหม่สร้างใหม่อ่ะเขาแบบมีนวัตกรรมในการรักษากลุ่มที่เป็นกลุ่มโรคมะเร็งอะไรเงี้ยรู้มาว่า1เครื่องนั้นน่ะของที่โรงพยาบาลนั้นสามารถซื้อเครื่องรักษาโรคมะเร็งเหมือนกันน่ะในโรงพยาบาลอื่นๆน่ะได้9ตัวแต่อันเนี้ยเป็น
โอ้
innovation ใหม่แบบเป็นเทคโนโลยีใหม่เจ็บน้อยลงพักฟื้นสั้นลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มากขึ้น อ่า
นั้น
ค่าใช้จ่ายก็เลยมากขึ้นตามไปด้วยนวัตกรรม
นี่ก็คือ ถูกต้อง นี่คือต้นทุนที่เราต้องแลกนะคะว่าถ้าเราอยากจะแบบเจ็บน้อยลงโทรมน้อยลงพักฟื้นแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ นี่คือค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอ่ะกลับมาก็คือค่าเงินเฟ้อมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 6-8%
6-8 จ้ะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของการจัดพอร์ตของเราก็คือเราต้องจัดพอร์ตเพื่อที่จะสามารถสู้กับเงินเฟ้อหรือการเติบโตของเงินตรงเนี้ยที่อย่างน้อยๆคือ 6% 6-8% นี่คือ target ที่เราจะต้องมี
โอ้
6-8% เท่ากับว่าโอเคถ้ามันเป็นพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นพอร์ตการลงทุนที่เสี่ยงค่อนข้างสูงหน่อย
ค่ะ
อย่างน้อยๆจะต้องมีหุ้นมากกว่า 50% ละ
อืม
50-60% เนี่ยจะต้องมีเป็นขั้นต่ำละคราวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นพอร์ตสำหรับรองรับค่ารักษาพยาบาล ประเด็นหนึ่งที่ปุ้นอาจจะอยากฝากไว้นะคะว่าต้องขอดูนิดนึงว่ามันมีการถอนมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างว่าถ้ามีเงินต้นอยู่แล้วแบบมันต้องคอยถอนใช้อ่ะอันนี้ต้องระมัดระวังในการจัดพอร์ตอาจจะแนะนำให้แบ่งออกเป็น2 stage stage ที่เป็นการถอนกับอีก stage หนึ่งที่เอาไว้ในอนาคตมันจะได้เสี่ยงได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเอามารวมกันแล้วเอาพอร์ตเสี่ยงๆอ่ะ เอาไว้รวมกันแล้วก็ถอนไปด้วยอ่ะแบบนี้มันจะเกิดปัญหาเรื่องของในศัพท์การเงินเรียกว่า
ไปทั้งหมด
sequential risk ก็คือแบบเราไปลงทุนในปีที่มันอาจจะไม่ได้ดีแล้วเราต้องถอนมันเหมือนเป็นการทำให้พอร์ตอ่ะยิ่งแย่ลงไปอีกใช่คือพอร์ตการลงทุนก็ติดลบแถมเราต้องถอนเงินอีกต่างหากอันนี้คือต้องระมัดระวังเรื่องนี้อาจจะแบ่งออกเป็น2เฟสก็ได้ถ้าเงินตรงนี้จำเป็นต้องถอนด้วย
อืม โอเค
แต่บางครั้งหลายคนบอกว่าเอ้ยอันนี้ยังไม่ใช่เงินที่ต้องถอนนะแค่เราเห็นว่ามันมีค่าใช้จ่ายเนี้ยในอนาคตอะรออยู่แน่ๆแล้วเพราะเราเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่อายุมากขึ้นเรื่อยๆอย่างพอร์ตของปุ้นเนี้ยก็จะมีพอร์ตเก็บเงินเอาไว้สำหรับดูแลเขาตอนเขาอายุ80อายุ70อะไรเงี้ยซึ่งมันอีกหลายสิบปีนะคะนับจากวันนี้อะไรเงี้ยพอร์ตแบบเนี้ยก็จะเป็นพอร์ตที่ไม่มีการถอน
อืม
อ่ะ พอไม่มีการถอนเราก็จัดความเสี่ยงที่มันสูงขึ้นได้ใช่แบบนี้นี่คือนี่ต้องดูก่อนอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเคสเนี้ยมันจะมีการถอนเกิดขึ้นไหมถ้ามีการถอนแนะนำแบ่งพอร์ตออกเป็น2
เสี่ยงได้
stage แล้วค่อยๆ แบ่งเงินออกมาทยอยแต่ละปีแบ่งเงินออกมาเป็น multi goal multi port เนี้ยค่ะก็คือมีหลายๆพอร์ตเพื่อตอบโจทย์รองรับการใช้จ่ายที่เป็นคนละ stage กัน
อ่า
อันนี้คือแนะนำสำหรับถ้าเกิดมีการถอนนะแต่ถ้าเกิดไม่มีการถอน อันนี้จัด asset allocation แบบเต็มที่ได้เลยก็คือมีพอร์ตเดียวรองรับในอนาคตได้เลยคราวนี้แล้วจะไปลงอันไหนดีอันเนี้ย
โอเค <laughs> เดี๋ยวปุ้นก่อนจะไปคำถามนี้เดี๋ยวพี่สรุปให้นิดนึงก่อนเลยกัน
โอเคขอโทษทีพี่
ก็คือ ถ้าเกิดเป็นคำถามนี้นะที่ส่งมานะเท่าที่พี่อ่านพี่เข้าใจว่าน่าจะต้องมีการเบิกกันอยู่แล้วล่ะน่าต้องมีการถอนมันออกมาบ้างและอีกอย่างหนึ่งด้วยระยะเวลาที่เขาบอกว่ากันยานี้ก็คือเนี่ย ปีนี้มันถึงแล้วอะแสดงว่ามันจะต้องเป็นเงินก้อนหนึ่งที่ต้องถูกหมุนเวียนมีโอกาสที่ถูกหมุนเวียนได้คือถ้าเกิดสมมติเจ็บป่วยก็ต้องเบิกมันออกมาดังนั้นสำหรับคำตอบนี้นะคะของคำถามนี้นะก็คืออาจต้องแบ่งเป็น2พอร์ตเพื่อที่จะได้เอาไว้สำหรับพอร์ตหนึ่งสำหรับเบิกออกมาได้อีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยให้เขาโตเพื่อจะไปตอบโจทย์ของเราในอนาคตแต่ถ้าเกิดใครเริ่มต้นจะลงทุนแล้วก็มองว่าสำหรับตัวเองเกษียณควบคู่ไปกับสินทรัพย์อื่นๆหรือผลิตภัณฑ์การเงินอื่นๆในอนาคตอย่างนี้คือให้เงินมันลงทุนได้เต็มที่เลยเสี่ยงสูงได้เลยอย่างนั้นไปเลยก็ได้เป็นก้อนเดียวถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่ส่วนพักเงินก็
โอเค
แนะนำว่าแบบพักเงินก็คือพักเงินจริงๆบางคนอาจจะแบบรู้สึกอุ๊ย เอาติ่งหุ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพักเงินก็คือพักเงินเตรียมไว้ถอนเลยค่ะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าหุ้นอ่ะมันจะมีข่าวร้ายอะไรวันไหนใช่ก็แนะนำเป็นกอง
จะเป็นยังไง
Money Market หรือว่าถ้าเป็นกองทุนอาจจะขยับขึ้นมาได้อีกนิดนึงเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นอายุ6เดือนถึง1ปีเนี่ยสูงสุดแค่นี้ไม่ควรเกินจากนี้แหละอันนี้สำหรับการพักเงินเนาะ
งั้นแสดงว่าเงินก้อนที่จะไว้สำหรับใช้เบิกจ่ายเนี่ยหรือว่าเป็นเงินก้อนที่แบบสามารถ เอามาใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลได้เนี่ยเราไม่ควรลงทุนให้มันเสี่ยงจนเกินไปถูกไหมปุ้นคืออย่างถ้าเกิดเป็นแบบกองทุนพวก Money Market หรือพวกแบบที่มีอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือประมาณ 1-2% แค่นั้นเองนะก็คืออาจจะแพ้เงินเฟ้อบ้างหรือเท่าเงินเฟ้อบ้างอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหน้าที่ของเงินก้อนนี้คือเอาไว้ถอนออกมาจ่ายเมื่อเกิดค่ารักษาพยาบาลหน้าที่ของมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาไว้สู้กับเงินเฟ้อเอาไว้ลงทุนไงคือต้องถามว่าแบบต้องแบ่ง
อืม
stage ก่อนว่านี่คือ stage ของช่วงระยะสั้นที่ต้องมีการถอนจ่าย อีกอันนึงคือ stage ของการแบบ สะสมมูลค่าในอนาคตเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายในอนาคตอันเนี้ยพวกแนะนำว่าแบ่งออกเป็น2 stage แบบนี้มันจะช่วยได้นะคะ
โอเค อ่ะมาต่อลงทุนในไหนเมื่อกี้ตอบคร่าวๆแล้วสำหรับ stage แรกที่เบิกถอนแล้ว stage ที่ต้องไปลงทุนเพื่ออนาคตล่ะปุ้น
โอเคขอตอบคำถามก่อนว่าคิดว่าลงทุนในกลุ่ม Healthcare เนี่ยเป็นยังไงบ้างผลตอบแทนมันล้อไปไหมก็ต้องบอกว่าพอไปทำการบ้านมานะคะอันนี้ขอใช้ข้อมูลกองทุนแล้วกันเนาะเป็นกองทุนของทาง AIMC เนาะข้อมูลของทาง
AIG
AIMC สถาบันที่เขาจัดอันดับแล้วก็ปุ่นอัปเดตข้อมูลที่เขาเรียกว่า percentile ค่ะตาม performance ตาม
อืม
percentile เนาะเอากองทุนทั้งหมดมาขยำรวมกันแล้วจัดเป็นค่าเฉลี่ยเป็น percentile ยิ่ง percentile น้อยๆนั่นหมายถึงว่าเนี่ยอย่าง percentile 5อย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ย ก็หมายความว่ากองทุนกลุ่มที่อยู่ในอันดับตรงเนี้ยสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีในกลุ่มเดียวกันคือเป็น global equity เหมือนกันเป็นหุ้นโลกเหมือนกัน เป็นกลุ่มกองทุนเดียวกันแล้วกองทุนตรงเนี้ยคืออยู่ใน 5 percentile ถือว่าทำ performance ได้ดีอันนี้คือวิธีการอ่านนะคะแต่อันนี้มันเป็น performance ภาพรวมของแต่ละ sector ที่ปุ้นหยิบมาให้ดูไม่ได้บอกว่าอันนี้คือกองอะไรนะไม่ได้บอกนะคะแล้วก็เลยหยิบตัว
ตรงไหน
healthcare มาให้ดูพี่แต่ว่าแบบโอเคตัว healthcare เนี่ยผลตอบแทนของมันอะสามารถที่จะ ล้อไปกับเงินเฟ้อที่เมื่อกี้เราคุยกันได้ไหม 6% 8% น่ะยาวๆมันทำได้ไหมปรากฏว่าขอดูยาวๆเนาะไม่ขอดูระยะสั้นนะอย่าง10ปีอย่างเงี้ย
อืม
Healthcare เป็นกลุ่มที่ถ้าเป็นกลุ่มเป็น top tier หน่อยอ่ะแบบคือ 5% ท้ายแรก ต้องบอกว่าผลตอบแทนค่อนข้างดีเลยนะ
ดี <chuckles> ใช่
ใช่ แม้กระทั่งว่าเราแบบแจ็คพอตแตกอาจจะไปจิ้มกองทุน healthcare ที่มันไม่ดีที่อาจจะ performance ไม่ได้ดีมาก
ท้ายตารางอย่างงี้
ท้ายตารางอะไรเงี้ย ก็ยัง10กว่าเปอร์เซ็นต์นะพี่ในระยะยาวอ่ะ
ก็ยังดี เออ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าผลตอบแทนเนี่ยคือค่อนข้างสวยเลยเมื่อดูกับตัว sector healthcare ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม 5% ท้ายแรกหรือว่า 95% ท้ายท้ายเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าในมุมของ return ระยะยาวเนี่ยทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะพี่ต้องแบบว่าค่อนข้างดีเลยเมื่อเทียบกับ
<chuckles>
global equity นี่พูดรู้สึกว่าเฮ้ย healthcare ดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าการที่เรากระจุกตัวด้วย
เออ
healthcare อย่างเดียว ต้องอย่าลืมว่ามันจะมีความเสี่ยงอ่ะงั้นขอเทียบกันระหว่างตารางบนนี้อันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ global equity คือหุ้นโลกเนาะกับตัวที่เป็น healthcare ก็คือ เรื่องของสุขภาพอะถ้าการรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเทียบ2ตัวเนี้ยโอเค return healthcare เนี่ยดูดีกว่า healthcare มันมาดูดีเอาหลังช่วงหลังๆเนี่ยแหละช่วงเนี้ยปี2ปีนี้เนาะแต่จริงๆหุ้นโลกก็ไม่แย่นะพี่อ่ะลองดู1ปีหุ้นโลกดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ อืม
หุ้นโลกก็ค่อนข้างดีเพียงแต่โอเคระยะยาวเนี่ยการเติบโตอาจจะสู้ healthcare ไม่ได้ เพราะว่า healthcare ต้องบอกว่าเขาโตทั้ง sector บวกกับว่าโควิดเนี่ยก็เข้ามาสนับสนุนเขาอีก คนก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นไปอีกเนาะฉะนั้น ใน return เนี่ย healthcare ก็ดูดี แต่เมื่อมี return ก็ต้องมีความผันผวนแล้วก็ความเสี่ยง อย่างตัวค่า
ใช่ค่ะ
standard deviation คือค่าความผันผวน ความเหวี่ยงของพอร์ต ความเหวี่ยงของมัน ก็จะเห็นว่า healthcare ต่อให้เป็นกลุ่มที่เป็น
เรียนสูงกว่า
tier แบบ top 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 เลยนะ 5% ท้ายแรกเนี้ย ก็เหวี่ยงสูงกว่า global equity อ่ะ
อืม
อันนี้คือค่าของความเหวี่ยง แต่ถ้าบอกว่าโอเคเราถือพอร์ตนี้ได้แบบ 10 ปี ยาวๆไปเลย แล้วลงทุน healthcare แบบนี้ทำได้ไหม เออจริงๆทำได้นะคะ อาจจะรับความเสี่ยงเรื่องของความผันผวนตรงนี้นิดนึง พี่ปุ้นคิดว่าอาจจะต้องรับให้ได้อะเห็นปะแล้วดูพอไปเจอพวกกองท้ายตาราง พี่ลองดูแถวแถวนี้ดิ เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเหวี่ยงเยอะนะ
30กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าไอ้
เหวี่ยงเยอะนะเหวี่ยงเยอะนะ เห็นไหมคือมันจะมีความเหวี่ยงของตัวกองทุนเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าอาจจะด้วยว่าอันนี้เป็นท้ายตารางหน่อยเนาะคือแบบเป็นกลุ่มเปอร์เซ็นต์ท้ายที่อาจจะล่างๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าการที่เราลงเป็น sector เดียวมันมีความเสี่ยงที่สูงกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นแบบนี้ แล้วอยากจะ drop ความเสี่ยงลงมาเนี่ยคิดแบบไวๆนะคะปุ้นอาจจะขอลองใช้เป็น allocation fund สักกองหนึ่งพี่แต่เป็น core port ใช้เป็นแบบ 60-40 ซึ่งเดี๋ยวนี้บ้านเรามี option เลือก allocation fund เยอะนะ
เยอะ
มีกองชื่อดังหลายกองค่ะ มันมีกอง top top อยู่จริงๆ อาจจะใช้ allocation fund น่ะหนึ่งกองที่เขามีการแบ่งสัดส่วนหุ้นที่เป็น 60-40 หุ้นโลก 60 ตราสารหนี้ 40 อะไรอย่างเงี้ย เป็น core port แล้วก็ถือ healthcare เป็นกองคู่ข้างๆ หรือเป็น satellite ด้านข้างอีกหนึ่งกอง
อ๋
แล้วใช้สองกองนี้คู่กันเป็นหนึ่งพอร์ต
อ
เพื่อตอบโจทย์
อ๋อ
ตัวค่ารักษาพยาบาลนี้ ก็ปุ้นคิดว่าผลตอบแทนไม่ได้แย่กว่าการถือ healthcare ล้วนๆสักเท่าไหร่หรอก เพียงแต่ว่ามันอาจจะช่วยเรื่องของความเสี่ยงพอร์ต
ความผันผวน
ใช่ อันนี้อาจจะเป็น option หนึ่งที่สามารถจัดเพื่อลดความเสี่ยงได้ คือใช้แค่สองกองค่ะ ไม่ต้องแตกกองเยอะ ใช้แค่นี้แล้วถือคู่กัน
แล้วน้ำหนักสองกองนี้เท่ากันไหม
select กองหน่อย น้ำหนักสองกองนี้เท่ากันหรือเปล่าใช่ไหม จริงๆ ถ้าเกิดเวลาเราวางพอร์ตจริงๆ อาจจะลองทำ expected return ดูว่า เมื่อเทียบกับสัดส่วนแล้วเนี่ย ลองทำ back test ดูว่าเมื่อเทียบสัดส่วนแล้วอ่ะมันพอไหม ส่วนตัวปุ้นคิดว่าน่าจะพอ เพราะว่าน่าจะพอคาดหวัง allocation fund เนี่ยได้อยู่ที่อย่างน้อยๆ 6% 7%อยู่แล้ว คือแค่ allocation fund อย่างเดียวเนี่ย น่าจะพอสำหรับ 6%อยู่แล้วที่เราคาดหวัง แล้วเราก็ถือตัว healthcare เป็นด้านข้างเป็น satellite ไปคู่กันไป
โอเค
ส่วนน้ำหนักอ่ะจะถือมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวคิดว่าในเมื่อ return เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ reach เป้าหมายแล้วล่ะทั้งคู่เลยไม่ว่าจะสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ งั้นอาจจะใส่ตาม ความสามารถในการรับความเสี่ยงบวกกับดูระยะเวลา เพราะว่าในเคสเนี่ยปุ้นไม่แน่ใจเรื่องของระยะเวลาว่ามีระยะเวลาในการออมอ่ะสั้นยาวแค่ไหนเนาะคือถ้าระยะเวลาในการออมแค่ 5 ปีอ่ะเราอาจจะต้องถือ allocation fund อ่ะเยอะหน่อย
เยอะหน่อย
แต่ถ้าเกิดระยะเวลามันยาวขึ้น 10 ปี โอเค อันนี้อาจจะจับแบบ 60-40 ถือ core port แค่ 60 แล้วถือ healthcare 40 แบบนี้ก็ได้ อันนี้มันก็จะช่วยได้
อืม
คือในมุมคิดว่าถ้าเอา safe safe หน่อยสบายใจหน่อย ถือเป็น 2 กองแบบนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ แต่ไปกองเดียวก็ไม่ผิดนะ แค่อย่างที่ชี้ให้ดูคือ รับความผันผวนของเขานิดนึง เพราะว่าเขาเป็น sector fund นะมันจะผันผวนกว่า
โอเค อ่ะ <laughs> จริงๆจะบอกว่าสรุปคำถามของคำตอบสรุปคำตอบของคำถามนี้สิ
คำตอบ
<laughs> ก็คือว่าเอาไปลงทุนได้นะคะเพียงแต่ว่าต้องตอบคำถามคุณให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เองเนี่ยมีระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะทั้งในเรื่องของการจัดพอร์ตด้วยวางแผนด้วยแล้วก็วิธีการต่างๆที่เราจะมาดีไซน์ตัวพอร์ตให้ออกมาหน้าตาเป็นยังไงดังนั้นถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมทางบ้านนะคะมีคำถามประมาณอย่างนี้อย่าลืมนะส่งมาให้เราชัดเจนหน่อยเนาะจะได้แบบตอบได้อย่างครอบคลุมนะคะแต่เอาเป็นว่าสำหรับเคสนี้เราอนุมานว่าเขาอาจจะต้องมีแบบแบ่งเป็น2พอร์ตคู่กันไปละกันเพื่อที่จะอีกพอร์ตนึงเนี่ยจะได้ใช้สำหรับเบิกจ่ายได้เลยกับอีกพอร์ตนึงเพื่อให้เขาโตไปได้แต่จะจัดสัดส่วนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงแล้วก็ระยะเวลาที่เขารับได้ละกันอ่ะ ถือว่าครอบคลุมไหมปุ้นมีอะไรอยากสรุปเพิ่มเติมไหม
จริงๆต้องบอกว่าขอขอบคุณคำถามนี้นะคะคำถามนี้ค่อนข้างแบบละเอียดแล้วก็เป็นคำถาม personal จริงๆที่โอเคมันเป็นปัญหาของคนที่เขาเจอจริงๆซึ่งเราอ่ะอยากจะมาแบบมาช่วยให้ความเห็นแล้วกันในการ
แบบนี้แหละ
ช่วยทุกท่านคิดใน personal finance ในมุมของการแก้ปัญหาทางการเงินบุคคลอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ปุ้นเสริมไว้จากการที่ปุ้นเริ่มเห็นคำถามแล้วก็ feedback จากหลายๆท่านมากขึ้นว่า personal finance เนี่ยบางครั้งสิ่งที่เราตอบได้ในเชิงหลักการเราอาจจะไม่ได้ตอบได้ทั้งหมดเราไม่สามารถเอาตัวเราออกแล้วไปนั่งแทนทุกท่านได้แบบเป๊ะๆเพราะว่าบริบทรายละเอียดของแต่ละท่านอาจจะมีข้อจำกัดอันเนี้ยก็ลองดูบริบทของตัวเองแล้วก็แค่เอาคำพูดของพวกเรามาเป็นองค์ประกอบก็พอนะคะอาจจะไม่ใช่แบบเชื่อทั้งหมดใช่ทั้งหมดเพราะว่าบริบทของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันถ้าต้องการแบบว่าเป๊ะๆจริงๆก็ส่ง detail มาค่ะยังไม่เคลียร์ก็ส่งมาถามค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าปุ้นเห็นเริ่มเห็น feedback หลายๆท่านอะที่แบบเราอาจจะไม่ได้รู้บริบทเขาทั้งหมด 100%
ใช่ แต่ว่าจริงๆ อย่างที่ปุ้นบอกไปค่ะ ความตั้งใจที่เราทำ AskMe ขึ้นมาเนี่ย คือต้องการอยากจะช่วยทุกคนเนี่ยคิดหาคำตอบให้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อน เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดในมุมมองไม่ว่าจะเป็นของตัวแต่เองหรือว่าของข้าวปุ้นเองนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนอะไรอย่างนี้ ถ้าสมมติเราตอบไปแล้วเนี่ย มันมีความค้างคาใจอยู่ก็ส่งกลับเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวพยายามหาคำตอบมาให้เพื่อจะได้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้กันได้จริงๆแล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ AskMe หมดเวลาแล้ว ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากใครอยากให้คำถามของคุณได้รับการตอบแบบ AskMe สามารถส่งคำถามของคุณมาได้ที่
ลองดูที่ description ด้านล่างนะคะ จะมีช่องทางในการส่งคำถามไม่ว่าจะเป็นผ่านอีเมลหรือว่า inbox ผ่าน Facebook รวมถึงสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เหมือนกันค่ะ และคำถามของทุกคนนะคะ ก็จะสามารถนำมาถูกตอบในคลิปแบบนี้นั่นเองค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ